ครับ สวัสดีครับ ผมแมวนูนะครับ ก็หายไปนาน วันนี้เรากลับมาพร้อมฉายาใหม่จาก แมวจิโน่ แมงจิโน่กลายเป็นแมวนูน เอ่อ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้นะฮะ เอ่อ Surface Pro สี่ เชื่อว่าหลายคนอยากได้ เพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มันจะเป็นการเซลล์แล้วเนาะ ก็หลายคนจะพูดเรื่องข้อดีใช่ไหมว่ามันดียังไง แต่ผมจะ มาพูดเรื่องข้อเสีย นะครับ ให้รู้กันว่าข้อเสียมีอะไรบ้างเนาะใน วิดีโอตัวนี้ก็แต่ก่อนอื่นบอกเลยนะว่าไอ้นี่เป็น แท็บเล็ต slash โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปเนาะที่ผมเคยใช้ของ Windows ที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดนะครับเท่าที่เคยใช้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยแฮปปี้กับมันมาก แต่ก็แน่นอนทุกอย่างก็ย่อมมีข้อเสียนะครับเราจะมาดูข้อเสียกันว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับก็คงเห็นแล้วที่เอาแบตเตอรี่มากองให้ดูเนาะก็คือว่า ตามโฆษณาเนี่ยมันจะโฆษณาว่าไอเนี่ยนะใช้ได้แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเนาะเอ่อ มันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ผมก็จำไม่ค่อยได้ตอนก่อนจะไปซื้อว่า มันจะต้องแปดชั่วโมงในเงื่อนไขไหนหรือว่าสิบชั่วโมงในเงื่อนไขไหนเนาะแต่ว่าพอมาใช้ในโลกจริงก็คือว่ามีทั้ง Wi-Fi นะครับต่อ Wi-Fi ไว้ตลอดเนาะแล้วก็ ไอความความสว่างของจอเนี่ยอยู่ที่ประมาณกลางๆที่เขาตั้งมาแล้วก็มีการใช้ปากกาอันนี้แบบไม่เปิดบลูทูธเลยนะแล้วก็ต่อคีย์บอร์ดถ้าสมมติต่อคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีแสงออกมาจากคีย์บอร์ดด้วยเดี๋ยวให้ดู ได้ยัง เนี่ยครับ มันจะมีแสงออกมาด้วยเนี่ย การใช้งานของมันเนี่ยสี่ชั่วโมงนี้ผมว่าหล่อสุดขีดละ นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าพอเราไปทำงานจริงๆเนี่ย ก็จะต้องพกไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับมันหนักไหมมันก็ไม่หนักนะแต่มันเกะกะก็ลองเนี่ยถอยมาดูเนาะ ลองคิดภาพว่าแทนที่จะแบบว่าพกแบบเก๋ๆชิคๆใช่ไหมแค่นี้แล้วก็แบบปิดไปเลยอะไรเงี้ยปิดปุ๊บกลับบ้านได้แล้วก็ไม่ใช่มันต้องมี ไอเนี่ยปูดออกมาจากกระเป๋านิดนึงถ้าอยากได้กระเป๋าแบนๆ มันก็ไม่ค่อยโอเคเนาะอันนี้คือข้อเสียเรื่องที่หนึ่งนะครับ ข้อเสียเรื่องที่สองนะครับอาจจะดูไร้สาระสำหรับหลายคนแต่ว่าเป็นประเด็นที่ยิ่งใหญ่ประมาณนึงก็คือไอ้นี่ มันมีปัญหาอะไรนะครับคือมันไปเสียบ กับปลั๊ก เขาเรียกอะไรปลั๊กตัวเมียอันนี้ปลั๊กตัวผู้เนาะเสียบกับปลั๊กตัวเมียตัวไหนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นเนาะมันก็แก๊กก็แก๊กอะแล้วมันก็ไม่ค่อยติด คือมันชาร์จไม่ติดเนาะมันเนื่องจาก ผมก็ไม่รู้ทำไมเพราะเป็นหัวกลมๆมั้งแล้วบ้านเราส่วนใหญ่มัน เสียบยากก็ผมใช้กับปลั๊กพ่วงหลายตัวนะครับไอ้นี่มีปัญหาตลอดคือก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็มันจะมีเสียงแบบบางทีแบบไฟแลบแผบเงี้ยก็ดู น่ากลัวแต่มันก็ไม่มีอะไรนะแต่มันก็จะรำคาญนิดนึงบางทีแบบเสียบแล้วมันก็ไม่ติดเนาะมันก็จะจริงๆไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดชาร์จไฟติดเนี่ยที่หัวมันจะมีแสงออกมาตรงเนี้ยครับมันก็จะไม่ติดสักทีก็จะแบบ รำคาญก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนาะจริงๆวิธีการก็ง่ายมากก็คือ ไปหาซื้อไอ้อะแดปเตอร์มาเสียบตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เสียบกับปลั๊กพ่วงแต่ว่า ก็นั่นแหละมันทำให้เราต้องพก เยอะเข้าไปอีกเนาะก็อันนี้เป็นข้อเสียอันที่สองที่เจอนะครับ ครับข้อเสียอันที่สามเนาะก็คือไอตัวปากกาเนี่ยจริงๆมันก็คิดมาดีมากเนาะคือมันสามารถทำงี้ได้ก็คือมีแม่เหล็กอยู่ตรงเนี้ยคือจริงๆแล้วเราไม่ใช้เราก็ทิ้งกันไว้ตรงนี้เนาะ แต่ว่า มันก็ยังมีความรู้สึกว่าปากกากับไอตัวแท็บเล็ตหรือไอตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันจะมีหลายครั้งมากที่ ผมนอนคือปกติเนี่ยสมมติว่าเรา ใช้มันในการนอนอ่านหนังสือใช่ไหมหรือว่าอ่านเว็บอ่าน Facebook อะไรก็ตาม ที่บนที่นอนเนี่ยครับเดี๋ยวนะดึงก่อน จะดึงยากนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ดีไซน์ให้มันดึงยากนะแต่ผมใช้มือเดียวในการถ่ายก็จะดึงยาก เอ่อ เอาลืมอ๋อโอเค เอ่อเนี่ยครับพอปกติเวลาเราใช้นะเราก็จะใช้แค่นี้ก็คืออ่านนู่นนี่นั่นใช่ปะแล้วก็เนี่ย มันจะไม่มีที่สำหรับปากกานะฮะมันจะผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครที่แบบว่าจะเอาเนี้ยทิ้งไว้กับแล้วมันก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเนาะคือไม่ค่อยมีคนที่เอาปากกาเนี่ยทิ้งไว้กับไอตัวแท็บเล็ตเนี่ยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปากกาเนี่ยมันก็จะถูกเอาไปไว้ที่อื่นเช่นเอาไปไว้ข้างเตียงบ้างเอาไปไว้ในกระเป๋าทำงานบ้างอะไรเงี้ย ถ้าลืมไว้ในกระเป๋าทำงานก็แล้วไปมันก็โอเคเวลาจะทำงานก็แค่เดินไปที่กระเป๋าทำงานใช่ไหมแล้วก็หยิบมันนี้ออกมาหรือว่าไปทำงานแล้วอยากจะเขียนเนี่ยก็เอาไปไปด้วยก็จบเนาะแต่ว่า ถ้าลืมไว้ที่บ้านล่ะลืมไว้ข้างเตียงล่ะ ซวยนะครับก็ต้องใช้นิ้วในการเขียนการ์ตูนเขียนสเก็ตอะไรกันไปซึ่ง ไม่ค่อยโอเคนะแต่ก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเนาะที่มันมัน มันไม่ค่อยเกี่ยวกันเลยคืออันนี้เอาไปอยู่ที่อื่นเอาไปอยู่กับกับ cover อะไรเงี้ยเอาไปแปะๆไว้กับ cover อันนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นมากแล้วนะครับแต่ก็ถ้ามันทำได้แบบพวก Galaxy Note เนาะคือ เป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องเสียบทะลุเข้าไปเลยเก็บไว้ด้วยกันเนี้ยมันก็จะดีกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง อย่างที่สามนะครับก็คือไอตัว ยู เอส บี เนาะ มันมีพอร์ตเดียวก็ในความเป็นจริงก็ค่อนข้างเพียงพอนะเพราะว่า จริงๆผมก็ใช้เวลาผมใช้เมาส์เนี่ยผมก็ใช้กับไอ้บลูทูธเมาส์เนาะมันก็ไม่เป็นไรคีย์บอร์ดนี่มันก็มีแล้วแล้ว trackpad มัน trackpad มันดีมากนะครับสุดยอดของ trackpad แต่ว่า ก็ยังมีความรู้สึกในบางขณะเช่นแบบ เอ่ออยากเสียบหูฟังด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเสียบ controller เนาะแล้วก็เอาหูฟังเสียบอะไรเงี้ยมันไม่มีที่ก็ แต่จริงๆก็มีหูจริงๆแก้ปัญหาด้วยการซื้อหูฟังบลูทูธมาก็ได้เนาะก็ อันนี้คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่เจอแต่มันก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยเนาะ อีกข้อเสียหนึ่งที่เล็กน้อยไหมก็ไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมเคยใช้ไอ้ Windows มาก่อนนะครับ Windows Tablet ตัวอื่นเนี่ยแล้วก็ พอมาใช้ตัวเนี้ยมันก็จะมีคีย์บอร์ดเนาะ แล้วมันเป็นคีย์บอร์ดห้าแถวอย่างเงี้ย แล้วมันพิมพ์ไม่ถนัดเลยคือถ้าใครเคยใช้จะรู้ว่าการพิมพ์วินคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือมันก็เหมือนกับคีย์บอร์ดที่เราใช้อยู่ทั่วไปเนาะแต่ผมมีเอ่อ Acer มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ผมมี Acer อีกตัวหนึ่งเป็นแท็บเล็ต ไอ้ Windows Tablet เหมือนกันนะครับ แล้วคีย์บอร์ดเนี่ยก็ห้าแถวเหมือนกัน แต่มันดีกว่า ตำแหน่งมันดีกว่า หรืออะไรเงี้ย มันพิมพ์ง่ายกว่า อันเนี้ยมันทำให้เราไม่ค่อยอยากพิมพ์เท่าไหร่นะ ในการแบบว่าพิมพ์ คุยกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย บน บน เอ่อ บนแท็บเล็ตตัวเนี้ย ทั้งๆที่มันน่าจะทำได้อย่างลื่นไหลนะฮะ ก็ ไม่ค่อยได้อย่างที่ต้องการเท่าไหร่ อันนี้ผมเสนอว่าลอง ลองไปเล่นที่ร้านดูครับ สำหรับคนที่ซื้อแล้วลองดูว่า เราจะใช้ จริงๆมันมีแบบสี่แถวก็มีนะฮะ สี่แถวนี่ยิ่งก็ตัวจะใหญ่ขึ้นเนาะ แต่มันก็จะไม่ใช่สี่แถวสามแถว ก็จะงงกว่าเดิม เพราะว่าแถวมันหายไปแล้วมันก็จะต้องตำแหน่งมันจะเปลี่ยนก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอ่อ กลับมา หนึ่ง สอง สาม อ่านี่สี่แถวไม่ใช่ห้าแถว ไม่ใช่ยัน ตลก เอ่อ ไปไม่เป็นเลย เดี๋ยวคิดก่อน โอเค ก็ข้อเสีย มันก็คือถ้าพูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่ข้อเสียเท่าไหร่ มันเป็นแบบเรื่องจุกจิกจุกจิกอะแต่ว่าเพราะว่าอย่างที่ผมพูดคืออันนี้มันเป็นแท็บเล็ตที่ค่อนข้างพอใจมากนะครับ ก็ มันก็จะมีข้อเสียแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็ผมว่าคนที่อยากจะซื้อเนี่ยน่าจะรู้ไว้นะ มัน มัน ทำให้เรารู้ได้ว่าเฮ้ยมัน มันน่าจะใช้หรือไม่น่าจะใช้ อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ เอ่อ ความจุอะครับ ร้อยของผมเนี่ย ร้อยยี่สิบแปดกิกเนาะ ก็ มันอาจจะเล็กเกินไปสำหรับการลงเกมเยอะๆ ก็ผม ผมก็พยายามมาเล่นเกม อันนี้ อ๋อ มาเล่นเกมไม่ได้นะครับ ขอฟันธงไปเลยคือ อย่างเช่นผมก็พยายามเอา Steam เนี่ยมาลงเนาะ มันก็จะ คือผมมีเนี่ย Steam อยู่มากมายมหาศาล ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ต่อให้สเปคมันได้เนาะ มันก็ จอมันเล็ก แล้วก็ จอมันเล็กนะ จอมันเล็กสำหรับการเล่นเกม โดยเฉพาะเกมวางแผน มันไม่ค่อยโอเค แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติเล่นไปนานๆ เครื่องมันจะร้อนมากครับ เครื่องเนี่ยมันจะแบบร้อนสุดขีด แล้วก็ อืม มันก็ไม่เป็นไรนะ จริงๆ อ๋อ บางเกมก็หลุดออกไปเลยอะไรเงี้ย บางเกมก็กระตุกกระตุกหน่อยก็ ก็เป็นนะครับ แต่ว่าผมลองเล่นแล้วไม่ค่อย ไม่ ไม่แนะนำเลยดีกว่า คือถ้าจะซื้อมาเล่นเกมเนี่ย ลืมไปได้เลยนะครับ ลืมไปเลย จอเล็กเกินไป สำหรับเล่นเกม เอ่อ อะไรอ่ะ อืม จอเล็กเกินไปสำหรับเล่นเกม ขนาดหมายถึงความจุน้อยเกินไปสำหรับเล่นเกมนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ย ต่อให้เป็น Core ไอ เจ็ด เนี่ย ปัญหามันคือการ์ดจอเนาะ การ์ดจอมันเป็น เอช ดี ใช่ไหม ดืดๆรุ่นอะไรสักอย่าง ดืดๆและ เอช ดี เนี่ยมันเป็นการ์ดจอที่ไม่โอเคเลยนะครับ สำหรับการเล่นเกมก็ไม่แนะนำให้มาเล่นเกม แต่ในทางกลับกันดูหนัง เช่นอ่า Netflix ก็ได้ Netflix หรือว่า iFlix ก็ได้นะครับ ก็ของไทยก็ iFlix ดีมากนะครับ ฟันธงเชียร์ คือจอมันดีเนาะ จอมันเป็น สอง เค นะฮะ จอมันดี แล้วก็ดูแล้วตอนแรกผมก็เป็นห่วงกันว่า เอ๊ะ มันจะโอเคไหมเนาะ แบบว่าเอามาดูหนังอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับสัดส่วนของไอจอเนี้ยมันเป็น ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเหมือนมันกลับไปเป็นเกือบๆจะเป็นสี่เหลี่ยมกว่า สิบหกต่อเก้า กว่าจอ เอ่อ แท็บเล็ตทั่วไปนะครับ คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมมากกว่า ซึ่งเดี๋ยวนี้เราดูแบบว่าจอ wide screen นะมันจะยาวๆ แต่ว่าพอดูจริงๆนะเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราดูทีวีเนาะ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เดี๋ยวจะโดนหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์ อ้าว ถ้าเกิดสมมติเราดูทีวีเนาะ อย่างเช่น พวกนี้ก็คือมันเป็นซีรีส์ใช่ไหมที่มาจากทีวีเนี่ย จะเห็นว่าสัดส่วนมันเกือบจะฟิตหน้าจอพอดี มาสิเจ เอาสักครู่ เนี่ยครับ จะเห็นว่า เห็นไหมฮะ ขอบดำมันมีนิดเดียวเองนะ อยู่ข้างบนข้างล่างเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ขนาดจอมันใหญ่ขนาดนี้มันก็โอเค คือแล้วจอมันก็ดีนะครับ ชัดสบายตา อืม สุดๆ โดยเฉพาะ Netflix นะครับ iFlix มันไม่ชัดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าโดยเฉพาะ Netflix เนี่ย Netflix มันชัด เอ้าหาย Netflix มันชัดด้วยคุณภาพการ stream ที่มันสูงนะครับ มันก็จะ หรือว่าแม้แต่การดู YouTube อ่า สมัยนี้ดู YouTube เนาะ มันก็จะมีแบบว่า Channel ที่เป็น สี่ เค อะไรเงี้ย มันก็หรือว่าไอ้แม้แต่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วมันคุณภาพสูงเนี่ย มันก็ มันก็โอเคนะครับ เออ อ้าว นั่นไม่ใช่ข้อเสีย อ๋อ จะบอกว่าข้อเสียก็คือเกมนั่นแหละ โอเคครับ ฟังกันมาขนาดนี้ละ ก็คงได้ประเด็น มันจะยาวเกินไปก็เท่านี้ก่อนละกัน ถ้าชอบก็กด Subscribe มีอะไรถามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ